สั้นนี้นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่อยากเชิญชวนค่ะ นั่นก็คือพาคุณผู้ชมไปสัมผัสสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ 12 ค่ะ จะได้สัมผัสมรดกทางธรรมชาติและศิลปวัฒนธรรมของดอยตุง ที่สวนแม่ฟ้าหลวงโครงการพัฒนาดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดงานเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ 12 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ธันวาคม 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ภายใต้แนวคิด The Monster Journey Blooming Inspiration
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าเทศกาลสีสันแห่งดอยตุง ถือเป็นงานสำคัญของจังหวัดเชียงราย ทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และวัฒนธรรมท้องถิ่น ช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนในพื้นที่ช่วงฤดูการท่องเที่ยว อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว ได้สัมผัสมรดกทางธรรมชาติ และศิลปะวัฒนธรรมของดอยตุงอย่างใกล้ชิด พร้อมชื่นชมการจัดงานในรูปแบบ Carbon Neutral Event ที่ลดการใช้พลาสติก และใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สะท้อนความตั้งใจในการพัฒนาอย่างสมดุล ระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
โดยในปีนี้มีการเปิดตัวคาแรคเตอร์ใหม่ พี่โตและหมานหมาน ถ่ายทอดเรื่องราวการอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรมดอยตุง ในรูปแบบร่วมสมัย พร้อมกิจกรรมมากมาย อาทิ เส้นทางผจญภัย The Monster Journey Quest ถ่ายภาพเช็คอินครบ 6 จุด ลุ้นที่พักดอยตุงลอสและตั๋วเครื่องบินกรุงเทพเชียงราย สวนดอกไม้ลายชนเผ่า ผสานแรงบันดาลใจจากลายผ้าปักพื้นถิ่น ถนนคนเดินดอยตุง กิจกรรมเวิร์กช็อป รวมถึงกิจกรรมดูดาวกลางสวนดอกไม้ Jazz in the แม่ฟ้าหลวงการ์เด้นในดวงใจนิรันดร์ โดยศิลปินจากรัสเซียในวันเสาร์ที่ 20 ธันวาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ ศาลาแก้วอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงอีกด้วยค่ะ